อันนี้ For Broken Resource Location Fit ให้ตกปลามั้งกำจัดปลา อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ100เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ยากหน่อยนะครับ แต่เวลาระยะเวลาการทำให้เมลอนนะ ส่งเมลอน100ใช่ไหมอ่ะลองรับดู เดี๋ยวก็รู้นะครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้เนาะ นี่ไงเมลอน เก็บเกี่ยวเมลอน100แล้วก็ ส่งที่ไหนวะเนี่ย มิชชั่น อ๋อ ที่บ้านแกละมั้ง ใช่ไหม นี่ไง ตรงนี้ละมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่วะ มันต้องขึ้นเป็น quest อันนั้นสิ ชิป อ๋อ ขายนี่ ขายเมลอน100นะครับ เมลอนนะ เมลอน เราไม่มีเมล็ดพันธุ์นะ เท่าที่จำได้ ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อน100ไม่ยาก นี่ quest อะไรอีกเนี่ย นี่บอร์ดเก่านะครับผม อ๋อ ปฏิทิน เอาเมลอนมาสัก100อ่ะ ขายนี่ไปก่อน นี่ไง melon seed จัดไป แล้วก็ โอเค กลับบ้านอย่างด่วน ต้องไปปลูกที่ ไอ้นี่ดีกว่า ปลูกที่เกาะขิงดีกว่า ปลูกที่เกาะขิงน่าจะดีกว่า รู้สึกอย่างนี้ผมก็มีเร่งโตอยู่นะ นี่ไง มาใช้ซะ ว่าไงเจ้าหมาน้อย อันนี้เก็บไป โอเค ปลูกผักต่อที่เกาะขิงครับ ไป ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว โละไปเลยดีกว่า ไม่เอาละ อันนี้ก็โละไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ก็ต้องตัดตรงนี้ อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม แล้วก็ตัดตรงนี้ โอเค อืม อืม อืมอ๋อมันก็ติดนี่อยู่ดี อืม งั้นอย่างนี้แล้วกัน อืม อืม โอเค อืมอืม 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4นี้ อืม ก็ปลูก ถูกต้อง ปลูกไป อืม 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 63งั้นก็ต้องตรงนี้ด้วย อืม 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 อันนี้คงไม่ต้อง แค่สปริงเกอร์นั้นก็พอมั้ง 1 2 3 1 2 ได้มาแค่นี้ เอาลงมาไม่ work 2 3 แค่นี้ รดน้ำให้เรียบร้อย ของเก่าก็ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่เสียดายอุตส่าห์ปลูก <laughs> โอเค ใส่ปุ๋ยซะ ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อย เอ อ๋อ งอกเร็วเหมือนกันว่ะ เราใส่ปุ๋ยเร่งไปนะ <laughs> ไหนมาแล้วเก็บไป เมลอน เมลอน ไอ้นี่เลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้วตรงนี้ ฮะ อ๋อ มา เผื่อฉุกเฉิน ต้องการไปไว้ ไว้นี่บ้าง ก็ดี ใส่หินไว้ <laughs> นี่ <coughs> ยังไม่มีอะไร หรือว่าจะเก็บ ไหนๆก็มาละ ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เนาะ ปล่อยไว้อย่างนี้มันก็ไม่ได้อะไร มันเป็นข้าวโพดไง เก็บไป ก็ไว้แบบนี้แหละ ยังอะไรไม่ได้ กลับบ้านดีกว่า แล้ว มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาถ้าโจจ้ามันเจ๊งไปแล้วแล้วแซมจะไปทำงานที่ไหนนะก็รู้คำตอบไปแล้วนะครับทำงานที่ห้องสมุดเนาะไม่ได้ว่างงาน งานที่ Stardew นี่โคตรเยอะบอกเลย <laughs> งานเยอะมาก ส่วนเชนก็เลี้ยงไก่อยู่บ้านเนาะ มีความสุขกันคนละแบบ ความสุขที่เราเลือกได้ เราเลือกได้เสมอครับ <laughs> ว่าไงลูก ที่นี่ไปไหนวะเห็นแวบๆมาจัดโคม ไฟอยู่นี้ว่าไงจ๊ะที่รัก จ้าจ้า จ้า ดูดวงหน่อยสิ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ดวงดี ดวงดีดวงดี ดีจริงเปล่า ชุบ โอเค อ๋อ พี่โรบินมาทำไซโล ก็ว่าอยู่เสียงอะไร ให้เขาทำงานของเขาไปนะครับ <laughs> เราก็ทำงานของเราไป โจจ้าตอนนี้ยังมีตุ๊กตาอยู่ไหมคะ อยากดูตุ๊กตา โจจ้า ตุ๊กตาโจจ้าเหรอครับ มันมีด้วยเหรอ ที่โรงหนังหรือที่ไหนครับผม คุณนัทพอจะทราบไหมครับผมไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ตุ๊กตาโจจ้าเหรอ ที่โรงหนังเดี๋ยวไปเดี๋ยวจัดให้ครับขอเคลียร์ในฟาร์มแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว ท่านผู้ชมสำคัญกับผมอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ตรงนี้สิ ไป โอเค ไปโรงหนังกัน แต่ก่อนหน้านั้น ให้น้ำน้องหมาก่อน เดี๋ยวน้องหมาขาดน้ำตาย จะเป็นการตายที่อนาถมาก <laughs> นี่มันเป็นหมาหรือเป็นต้นไม้เนี่ย ให้ความรักเขาด้วย โอเค ไปโรงหนังกัน ไป มาแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> อันนี้มัน โอเค แล้วก็ทำ quest เก่า นี่โรงหนัง แต่โรงหนังมันต้องซื้อตั๋ว ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว จัดไป ไปดิ โอ้โห มาขนาดนี้ละ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห 500G เดี๋ยว อันนี้มีอะไรบ้างอะ อ๋อ อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้คือ อ๋อ นี่เข้าโรงหนัง อันนี้เข้าโรงหนัง อันนี้สินะ อ่ะ ลองดู ไม่มีนะโจจ้า ไม่มีโจจ้านะครับ คุณนัทมีแต่ อะไรเนี่ย จูนิโม เดี๋ยวนะ ลองเล่นดูดิ เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า อ๋อ ต้องกดค้าง เอาใหม่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เราไม่ใช่เซียนคีบตุ๊กตาด้วยสิ อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> โอเค สักทีไหมอีกสักที อีกสักที ไหนๆก็มาละ เรียนรู้กันไป จูนิโมนี่แหละค่ะ แต่เคยเป็นที่ตั้งร้านโจจ้าเลยเรียกตุ๊กตาที่โจจ้าค่ะ ฮ่าฮ่าเอาก็โอเคครับ โอเค อ่ะ ได้ว่ะ ฟุก โคตรฟุก <laughs> ได้ไงวะ <laughs> โอเค โอเค เอาสีชมพู ว้าย โอเค ยัง ต้องรอจังหวะ แหมพูดเหมือนเป็น เอ้า <laughs> ได้ตุ๊กตาหมีก็ยังดี โอเค ได้ของไปแต่งห้องลูกแล้ว ขอบคุณมากครับคุณนัท <laughs> อ๋อ อันเล็ก อันนี้ใหญ่กว่าเนาะ ถ้าอันเล็กไว้ตรงนี้ดีกว่า จัดไป สีเขียว สีฟ้า สีชมพู เดี๋ยวสีชมพูค่อยไปว่ากัน อันนี้ก็นานอยู่นะครับ เมลอนเนี่ย กว่าจะโต กว่าจะเก็บผลได้ สักพักแหละ <laughs> วันนี้วันที่18เหรอ ไปเล่นปลาเป้าหน่อย ไหนๆก็มาละ มา จะมาแฮร์รี่พอตเตอร์ ไปส่งฉันหน่อยดิ ใกล้2 ทุ่มแล้ว พอดีอะ เล่นปลาเป้าด้วย กลับมาแล้ว ไส้เดือน อย่าปล่อยผ่าน นี่ไงของดี นี่นะครับ วันคู่นะครับ ที่ฝนไม่ตก มาเล่นกันได้ สนุกสนานที่นี่ก็ตก พวกปลากระเบน ตกปลา อะไรที่มันหายากๆอ่ะ โอเคเลย นี่ก็ยังต่อยกันอยู่นะ เหมือนเดิม <laughs> มาเล่นปลาเป้าดีกว่า เล่นสนุกสนุกนะครับผม เนี่ยมือมันสั่นเองนะ เนี่ยผมไม่ได้จับเมาส์เลยเนี่ย เดี๋ยวเห็นไหม มันสั่นเองนะ ดูสิ <laughs> โอ้ มีนะ ผม stream อยู่เนี่ย เล่นปลาเป้าเนี่ย ตอนเมื่อก่อนอ่ะ เขาบอกทำไมพี่ปลาเป้ากากจัง เฮ้ย มันสั่นเองเนี่ย ดูเนี่ย เนี่ย มือผมอยู่เงี้ย อ่ะ เนี่ย ดูสิ เห็นไหม มันสั่นเองนะครับ <laughs> โอเค 301โอ้โห โอเค อืม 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 ก็ยังดีที่เข้า20อืม อืม หนึ่งบ้าง โอเค อืม อืม โอเค ก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าเราได้ โกลเด้นวอลนัทหมดแล้วไง ลองมาเล่นกันได้ครับผม นะเขาเรียกอะไร ปาร์ตี้โจรสลัดเหรอ มาทีแรกนึกว่านึกว่างานวัด <laughs> เก็บก่อน <coughs> คนอื่นก็ไม่มีอะไร อันนี้แจ็คสเปโร่ขี้โม้ โคตรโม้เลย อือฮึ อือฮึ ขอบคุณครับผมสำหรับการ follow นะครับผม Hey I think you poison make in skip card today you something on me amazing just <laughs> โอเค thank you follow ครับผม <laughs> thank you thank you today <laughs> Stream you just epic thank you thank you ครับผม นี่มันก็ต่อยกันไม่เบื่อมั้งเนาะ <laughs> โอเค 3 ทุ่มแล้วกลับบ้านดีกว่า อ่ะชาเขียวกรีนทีว่ะ <laughs> เก็บไว้ก่อน โอเควันที่18โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเนาะเดี๋ยว พวก quest พวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยตัดเป็นไฮไลท์แล้วกันเนาะ part 1 part 2แล้วก็ว่านไป ยังไม่เสร็จในวันนี้แต่ ยังพอมีเวลาอยู่เนาะ11 วัน Crop Order นานๆจะได้หลับพร้อมเพนนีสักที <laughs> ไม่ค่อยได้ขายอะไร โอเคครับผมก็ stream มาก็2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วเข้ามากดติดตามกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับการ stream สดในวันพรุ่งนี้ครับประมาณบ่ายๆครับผม เที่ยงครึ่งบ่ายๆประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชม thank you ครับผมแล้ว เจอกันครับ <laughs>